เดี๋ยวสิบ่เชื่อว่าติ
เดี๋ยวสิบ่เชื่อ ของแท้ นี่พี่น้องเอ้ย
มื้อวันที่1นั่น
ครับ อืม
บัดนี้ ถึงมื้อเลขออกบัดนี้ เด็กน้อยมันก็ย่างมาว่าอันยายเลขออก65ตัวข้อยก็เลยจ่มว่าโอ๊ย จั่งนี้ยามกูซื้อหวยแต่นั่นกูก็บ่ได้ซื้อเนาะมันบ่ถูกแล้วออกบนนั่นข้อยว่าจั่งซี้
อืม ครับ
ย่างมานี่ผัวกำลังผัดข้าวอยู่ก็เลยว่าเฒ่าบ่ถูกดอกจั่งซี้ล่ะเวลาหั้นดวงมันบ่มีต่อไปนี้สิบ่ซื้ออีกจักเที่ยดอก
อืม
จ่มให้ผัวเออบัดทีนี้ผัวเลยว่าเฒ่าเจ้าไปเบิ่งว่า มันหาเจ้าถึงวันที่1เด้เจ้ามาจ่มอิหยัง
อา
เพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
ข้อยก็เลยย่างไปเอาลอตเตอรี่ออกมา
อืม
บัดนี้พอดีอีนั่นบ้านน้อยมาเนาะก็ อันป้าป้าป้าสามตัวมันออก665ตัวว่าจั่งซี้ข้อยก็ถือลอตเตอรี่ออกมาพอดีก็เห็น665อันนุ้ยนุ้ย
ครับ อืม
อันกูถูกแล้วสามตัวเนี่ย
อืม
มึงข้างหน้าเด้มึงตรวจให้แหน่ข้อยก็ถือลอตเตอรี่อยู่จั่งซี้มันก็ตรวจ
ครับ
ป้าป้า718ข้างหน้าว่าก็
อืม
เดี๋ยวขาอ่อนลง
718ครับ
ขาอ่อนเลยบ่ครับถือรางวัลที่หนึ่งสองใบ
ขาอ่อนลง กลับไปเออมันแบบว่าบ่ได้มันบ่ได้ตั้งตัวนะ
เออ ครับ
ขาก็อ่อนลง
ถูกสองใบมาครับ
ถูกสองใบเลย
12 ล้าน
จ้ะ
718665นะครับ12 ล้านสองใบ โอเค โอม
จ้ะ
สวัสดีครับ คนรวย
<laughs>
<laughs> คนรวยนะครับ นั่งอยู่ต่อหน้านี่บ่แม่นธรรมดานะครับ พี่น้องนะครับ สองใบ12 ล้าน
สองใบ 12 ล้าน
นะครับสองใบ12 ล้าน
สดสดร้อนร้อน
สดสดร้อนๆนะครับตามถึงที่นะครับ
งวดที่ผ่านมาเนาะ
ตามถึงที่ครับผมแม่ครับผมขออนุญาตถามเนาะนะครับขออนุญาตถ่ายทำด้วย นะครับก่อนที่แม่จะดึงลอตเตอรี่สองใบนี้
อืม
มีความฝันแบบใดจังใดครับ
บ่ได้ฝันเพราะว่าพอเลขนั่นมันออกไปแม่นบ่บัดนี้ลอตเตอรี่4มื้อมื้อที่5ลอตเตอรี่มาขายแม่นบ่
ฮะ ครับ
ก็บ่ได้ฝันจักอย่างเพิ่นก็เลยว่าโอ๊ยมันคือเหลือเต็มแผงอยู่ข้อยฮอดแต่มาเดี๋ยวนี้ลอตเตอรี่ว่าเนาะ
อืม
ครับ
ก็เลยว่าเออคันนั้นข้อยเอา65ก็ดึงเอาเลย
อืม
อันข้อยบ่ทันได้ฝันเด้ข้อยซื้อ
อืม
อันเปิดให้เจ้าซื่อๆให้เจ้าขายดีก็เว้าไปนะ
ครับ
เออ ก็เลยเอานำเพิ่น2ใบบัดนี้พอถ้าเอาแล้วอะมื้อแลงจั่งฝัน
ครับ
ครับ
เออ
ฝันยังไงครับหลังจากดึงลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่เอาไปไว้ใต้หมอน
อืม
อันนี้ก็ฝันว่าอันบ้านเก่าอยู่บ้านนั่นเนาะหัวสะพานเนาะ
ครับ
ไปก็เห็นแต่พ่อกับแม่กับเนี่ยอยู่เทิงเรือนล่ะ
อืม
เออ2-3คน พ่อเพิ่นมีสองเมียเนาะอยู่นำกันแม่น้อยกับแม่หลวงนะ
ครับ
อยู่นำกันความจริงก็อยู่นำกันนั่นล่ะ
ความจริงความตัวนี้
เออบ่ที่ความจริงที่ยังเรายังบ่ตายน่ะอยู่นำกันแต่เราตายแล้วยังอยู่นำกันอยู่
ครับ
ครับ
แต่ทีนี้อั่น อันอีนางอีนางมามามานี่แม่ทูทำอะไรไว้ คอยทูกินเต็มเลย เต็มเพิ่นก็ผัดมีผัดอีหยังเต็มมีแต่อาหารเต็มบ้านน่ะนะเอาไว้ให้มึงกินเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้ใส่กระด้งหม้อนน่ะผัดหมี่น่ะกระด้งหม้อนเต็มอยู่บัดนี้ก็เลยว่า
ครับ
อันเอ้าผัดหมี่มันคือเป็นจั่งซี้เหลียวไปผัดหมี่น่ะ มันเป็นเส้นแต่ว่ามันเป็นสีทองเต็มกระด้งแหม
อืม
ก็เลยว่ามันก็มั่นใจว่าซื้อเลขมันแค่ซื้อแค่นี้มั้ง
ครับ
อันนี้หลังจากซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วอืมครับ
หลังจากซื้อแล้ว เออฝันเลย
แล้วก่อนที่จะซื้อนี่คิดจังใดค่อยซื้อ65ครับ
บ่ได้ <laughs> อันนี้บ่รู้เลยที่จับเอาเลย
อืม
ว่าสิซื้อซอยพ่อใหญ่นั่นน่ะข่อยสิอันนั้นให้เจ้าขายดีๆเด้อว่าจั่งซี้
อืมเปิดแผงให้เรา
ดวง
เออมาข่อยเปิดให้เพิ่นว่าขายบ่ทันได้จักใบ
ครับแม่หวังแค่ถือลอตเตอรี่สองใบไอ้เลขท้ายสอง
เออ
เลขท้าย
ตัวแค่นั้น
เออแม่น
สองตัว
65
เออ
หวังแค่65
บางเขนั่น
หวังแค่65 เลขท้ายลอตเตอรี่สองใบ
บัดนี้มัน
ครับ
บัดนี้มันไปถูก
วันนี้ไปถือ
เออบัดนี้จนซื้อแล้วแล้วเลยจนว่าถึงมื้อเลขออก
12 ล้านคืนเงินไป
บัดนี้ ยังเลย
ยังพันไปคืนอีก
เออ
อืม
บัดทีนี้ก็พอเขาว่าจั่งซั้น มันแม่นบ่ล่ะตรวจใหม่ดู
ครับ
ข้อยนะว่า
อืม
อืม
บ่แน่ใจ
บ่ทันแน่ใจ
บัดเขาก็ตรวจสามเที่ยมันก็แม่นตรวจสามมันก็แม่นหมดนะ
อืมครับ
ครับ
เออบ่ทันได้ไปขึ้นเงินรอลูกอั่นปิดโรงเรียนไปเอารถตู้เขาไป
อืม ครับ
อ๋อให้ลูกพาไปรถตู้ไปรถตู้คันนี้เนาะ
เออ อืม จ้ะ
โอ้ก็จะได้กลับมาฉลองฉลองไง
บัดนี้รถตู้ก็ 65เด้นั่น
ฮะ
ลูกสาวมันก็ซื้อถูกหวยอันนั้นอยู่
อืม
รถตู้
อืม
รถตู้ก็65
รถตู้ก็65นี่ทะเบียนเพิ่นนี่เนาะ
<laughs> อ๋อรถตู้ก็65
รถตู้เพิ่นนี่ อ่ะ
คันนี้บ่ครับที่ไปขึ้นเงินมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
นี่แหละ ไปขึ้นเงิน
อืม
อืม
เออ
ครับอ่ะพี่น้อง
เอาคุยมาตั้งโดนบ่ทันได้ถามชื่อแม่อยู่ชื่อหยัง
อ่ะ
ดวงใจ
เออแม่ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจนะครับ
อ่ะ
เออนำ
อยู่บ้าน
หมู่ 1โนนละกอ
อยู่ หมู่ 1โนนละกอ
หมู่หนึ่งโนนละกอนะครับ
เออตำบลกระเบียง
ตำบลกระเบื้องนอก
ตำบลกระเบื้องนอก
อำเภอเมียงยาง
อำเภอเมืองยาง
เมืองยาง
จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่ว่าเป็นเขต
จ้า
ชายแดนติดกับบ้านแอดมินได้นี่
อืมนะครับ
เออ
มาบ่ไกลกันเพราะว่า
แม่แล้วก็นะครับ
บัดนี้นี่
พุทธไทยสงฆ์กับ
เป็นร้านค้าขายของเด้อนี่
พอถูกอันนี้ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วเนาะ
อันนี้ติดกัน
ครับ
กลางคืนก็
ฝันต่ออีกบ่เอ้าตัวไหนแม่
เออ แต่ว่ามันข้อยว่าบ่แม่นเลขดอก
เอ้าตัวไหน
ที่นี่
ฝันว่าจังไดครับ
อัน
หันหน้าเบิ่งกล้องนะครับ
นี้แสดงว่าเขามาท่าอันกินว่ะ
ครับ อืม
อืม
บัดทีนี้ มีแต่แม่ชีมานั่งหุ้มข้อยแหม แม่ชีมานั่งหุ้มข้อยบัดนี้ข้อยก็นุ่งชุดขาวคือกันบัดนี้ข้อยมองเบิ่งหน้าเพิ่นนั่นมันบ่รู้จักจักคน
อืม ครับ
ข้อยก็เลยก้มพอแต่ข้อยก้มเลือดมันไหล
อืม
เลือดจมูกข้อยไหลติดเสื้อเต็ม
อืม
อืม
แค่นี้ล่ะ
ครับ
อันนี้ฝันเมื่อคืนนี่บ่ครับ
ฝันมื้อเลขออก
ฟังเบิ่งเลขออก
โอ้มือเลขออกแล้ว
เออ
ครับ
หลังจากฮู้ว่าถึงรางวัลที่หนึ่งแล้ว
เออหลังจาก ก็บ่เกี่ยวเลขดอกข้อยว่า
ครับเอ้าก็ถาม
ตีเอาแล้วบัดนี้
ที่ตีอายุคุณแม่
อายุข้อยเกิด04
04 ก็ 50 50 56บ่
เกิดพ. ศ. 04
บ่ฮอดดอก
โอ้
54นี่แหละ50ย่าง 5
บ่แม่น
บ่แม่น 04 เลย
04 04 ต้อง 60กว่าแล้ว
60ไปดิ
โอ้ 60 65ติ
เออ 6
ฮะ
โอ้64
64
เออ
64
นั่น
นั่นล่ะ
คึบตัวนั้นเนาะ
เอา64 65
ก็เอาใกล้ๆหน่อยเนาะ เอาอายุแม่ลองเบิ่ง
เนาะ
64 บ้านเลขที่ยังนะครับคุณแม่
เอาเลขซื้อเลขตัวเก่าติ 100
บ้านเลขที่ 110มันบอกคุณพ่อบ่
1นี่
นั่นบ่
แม่นบ่
คุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อสวัสดีครับนี่
นี่พูดที่
YouTube อาเซีย
อาเซีย
<laughs> ถือรางวัลที่หนึ่งคือกันนี่เสียกันนี่นี่
บ้านโนนเพชร
บ้านเพชร
เออนี่
อ๋อเนี่ยที่เคยมาอยู่
อ๋อ
ไอ้มาถามทีนึงมันบ่
บ่คนละคน
ยังครับผม
ที่
คนครับ
เออ
เพิ่งมาครับ
อีนิงมันรู้จัก
ได้ข่าวว่า
อ๋อ
อ๋อ
จะไปขึ้นรางวัลเมื่อไหร่ล่ะครับคุณพ่อ
ก็
นิงมันรู้จัก
ได้ข่าวว่า
อ๋อ
อ๋อ
จะไปขึ้นรางวัลเมื่อไหร่ล่ะครับคุณพ่อ
ก็ ว่าจะไปวันอังคารครับ
โอ้วันอังคาร
ครับ
ครับ
ครับยินดีด้วยเด้อครับเด้อนะครับยินดีด้วย
ครับ ครับ
นะครับคุณแม่เราก็ฝันต่องวดแล้ว
อ่า
เอาอายุคุณแม่เราอย่างเนาะ64 มันออก
64
คุณน่ะที่เอาเลขไปแจกได้บัดนี้
65
เอ้าผู้
<laughs> เอาไปแจกเยอะเนาะ
ก็เป็นผู้
แจกมาเพิ่นโชคมา
64
ดวงดีเนาะเป็น
ต่องวด
อ่า
ครับ
มีโชคมีดวงนี่บ่แน่เดี๋ยวอาจจะพี่น้องอาจจะได้โชคนำเนาะ
64ว่ารถคันนั้นก็นั่นแหละ เออ
โลด
เอา
67 เด้อ
นี่ ฮะ
67
พอเราว่า 67
แม่
อีหยังเจ้าฝันเด้
อายุ
โอ้
โอ้แล้ว67
โอ้เรา 67
อายุพ่อ
ครับ
พ่อ 67
67 คุณแม่เด้
ข่อยก็สิ
64
เกิด 04
64
เกิด 04
นั่น กด
เกิด04 กับ64
ครับ
04คุณพ่อเนี่ย
เนาะ
ครับ
67คุณแม่เนี่ย64
จ้ะ
ถ้าเจอไม่เจอเรื่อยๆเด้อเนี่ย
แม่นแล้วทะเบียนรถที่ไปขึ้นรางวัลที่1
ครับ
12 ล้านกะ
แม่
6511
6511
อ้าวพี่น้องลองตามดู
เอาบานี่พี่น้อง เขียนให้พี่น้องเบิ่งบ่ เดี๋ยวพี่น้องที่จำไม่ได้เขียนจังน้อยเนาะ
บ่ทันได้เขียนหรอก
บ่เขียนดิเอาขึ้นหน้าจอเอาเนาะ
67นี่คุณพ่อนี่
67 64
ก็สิแจกทั่วประเทศได้อ
67 คุณแม่นี่ 64
นี่
คุณแม่
64อันนี้
64 เผื่อจะได้
67เนาะ
จ้ะ
เฮ้ยท่านผมที่ขออนุญาตเบิ่งลอตเตอรี่12 ล้านนี่สิให้เบิ่งมาเนาะนี่เนาะ
มันบ่เห็นเลขพี่
เห็นปะ
นี่อ้าวนะครับ
เดี๋ยวเด้อ
แล้วสิบ่เสียว่าติ
เดี๋ยวสิบ่เสือ ของแท้
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย718665นะครับ12 ล้าน2ใบ พี่น้อง
รับไปเองกับบัตร
12 ล้าน โอเคท่านออกทีวีไป
ฮะ
ท่านออกไปบ่
เด้
งั้นออกเนาะ
ว่าท่านในเมืองท่านเห็นจักเสีย
นักข่าวมีไปบ่ตอนไปแจ้ง
นะครับ
ก็ยังบ่มีนัก
บ่
ครับ
เดี๋ยวให้นักข่าวมาดึงไปก็ได้ดอก
ข่าว
ครับเดี๋ยวนักข่าวเพิ่นเห็นคลิปนี้เพิ่นก็บ่แน่แหละครับเพิ่นอาจจะเอาไป
เดี๋ยวให้เพิ่นดึงไปก็ได้นะครับ แจ้งชื่อคุณแม่ครับคุณแม่ที่ถูกรางวัลที่1นะครับชื่อ
คุณแม่
ดวงใจ
คุณแม่ดวงใจ
ดวงใจ
จ้ะ
นะครับ
ครับผมอยู่บ้านนนละกอ
ฮะ
จ้ะหมู่1
หมู่1 ตำบล
จ้ะ
ตำบลกระเบื้องนอก
กระเบื้อง
กระเบื้องนอก
จ้ะ
อำเภอ
อำเภอ
เมือง
ยัง
เมือง
ยาง
เมืองยางจังหวัดนครราชสีมา
ยาง จังหวัดนครราชสีมานะครับผู้ที่ถูกรางวัล
จ้ะ อืม
ที่1ในงวด ที่ผ่านมานะครับ 1 ตุลาคม
จ้ะ
2567นะครับ718665 ใช่ไหมครับ
จ้ะ จ้ะ
ว่าเลือด
ตอนเห็นแม่ขาว
ฝันเห็นแม่ขาวมานั่งห่ม
ครับ
ข่อยบัดนี้ข่อยบ่จำเขาบ่ได้จักคนหน้าบ่เคยเห็น บ่เคยเห็นพวกนั้นข่อยก้มลงข่อยอยากอายเขาก้มลงบัดนี้เลือดไหลเต็มเลือดเอาไหลออกจากปากออกจาก เออ
นี่ก็
นั่นแหละครับ
ไหลเต็มเสียอยู่
อาจจะโชคต้องกันนะพอเนาะ
ครับ
เออ
อาจจะมานต้องกันก็ได้
อืม
ก็ลองเอาอายุคุณแม่ไปลองเบิ่งเนาะ
ครับ
64 นะครับส่วนคุณพ่อก็ 67 ส่วนทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงิน
64 ของ คุณพ่อนี่ 67แล้วก็ อย่าลืมทะเบียนรถที่จะไปขึ้นเงินคือรถตู้คันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายทะเบียนให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึง
ครับ 6511บ้านเลขที่ 100 นะครับบ้านเลขที่100เด้อนะครับเอา
บ้านเลขที่ 100เอาบาทนี่ อ่ะ
พี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็เชิญแวะได้นะครับ
ครับ
ร้านค้าของคุณแม่นะครับร้านก๋วยเตี๋ยวขายทุกอย่างมาครับแม่
ร้าน ก๋วยเตี๋ยว
ครับ
จ้ะตามสั่ง
เอาอาหารตามสั่งนะครับมีลาบมีก้อยมีต้ม
ร้านตามสั่ง
นะครับข้าวพุงข้าวผัด
เรา ซื้อร้านเก่าน้ำได้เพียงวะ
มีเยอะแยะนะครับพี่น้อง
ร้านลุงเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บนะครับตะวัน
ร้านอันนั้นก็ร้านนั้นก็ว่า
อ๋อร้านลุง
ร้านลุงเสน่ห์
ร้านเก่าแล้วแต่ว่าบ่ได้เอาป้ายขึ้น
ร้านลุง
อ๋อ
อันนี้ย้ายมาอยู่ใหม่เด้นี่
เสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
อ๋อใหญ่
ร้านลุงเสน่ห์ก๋วยเตี๋ยวแซ่บ
เออ
ครับ
นะครับปกติคุณพ่อขายอยู่ไสครับ
บ้านดอนใหญ่
ตะกอนเนี่ยขายอยู่ชลบุรีครับแล้วก็มา
อ
โอ้ครับ
บ้าน
ขายอืยู่ดอนใหญ่แล้วก็มาเรื่อยง่ายออกมา
ม ครับ
ข้อยย้ายมานี่เด้
อยู่นี่
ครับ
ปีที่สอง
ครับผม
อืมครับอ่ะ
ครับ
ภูมิเจ้าที่เพิ่นคือสิดีเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็ให้โชค
ดีอยู่ดอก
ครับ
ให้ลาภครับ
โอเคครับผมอ่ะขอบคุณคุณแม่มากๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ แม่ดวงใจครับสวัสดีครับผมสวัสดีคัรับ
ขอบคุณพ่อคร บ
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สำหรับท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะบูชานะคะ รูปปู่อันนี้รูปปู่นะคะท่านผู้ชม ที่แขวนอยู่หน้ารถนะคะ ก็สนใจทักแชท add มาหรือว่ากำไลหยกหินนะคะท่านผู้ชมสนใจทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ID Line S เล็ก T เล็ก3251 S เล็ก T เล็ก3251นะคะ บูชามาจาก ที่วัดของปู่ศิลานะคะ ธรรมอุทยานของปู่ศิลาสิริจันโทนะคะ สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ